ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม ไอ้ที่นี่เพี้ยนสวัสดีครับผม อี พี นี้ผมบอกเลยว่าเรากลับมาที่เดิมกลับมาอีกครั้งกลับมาพร้อมกับความหวังครั้งใหม่ในการที่เราจะกู้ไก่หายของเรานะครับผม อี พี นี้ครับผมจะสนองตัณหาพี่อ้นครับปลุกผมเจ็ดโมงออกจากบ้านแปดโมงเพื่อมาแช่ไก่ครับอีกรอบครับแล้วที่ขำคืออะไรรู้ไหมแป๊บหนึ่งนะ อ้นไก่ห้าดาวไงอ้นอ้นกินสิ สบายสบายอ้นเนี่ยไก่ร้อนๆเลยเนี่ยอ้นเนี่ยไก่คุณเลือกเอาสิจะทอดแบบไหนทอดเกลือก็เค็มได้จะมาทะเลเพื่อนอนอยู่บ้านดู Netflix เออไอ้เหี้ย เอาเลยไหมแล้ววันนี้ครับคุณผู้ชมผมจะไม่ไปไหนแล้วแช่ไก่ในน้ำทะเลเป็นเวลาสามชั่วโมงแล้วเราจะทำกันตรงนี้เลยแล้วทำด้วยสองวิธีคือเอามาต้มหนึ่งเอามาทอดหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวดูว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะครับหรือแดกไม่ได้เลยนี่ครับเตรียมมาแล้วเรียบร้อยไปพี่อ้นเดี๋ยวเราเตรียมใส่ถุงนี่ถุงซักผ้าแล้วมัด นี่แล้วก็ใส่ไปเลยตรงนี้นะเฮ้ยเดี๋ยว นี่เอามาจับปลาเก๋าเหรอนี่นะครับสะโพกเปิดเนื้อสักนิดหนึ่งเพื่อให้มันเข้าถูกไหมอ่ะใส่เข้าไปเลยในนี้
ผูกเดี๋ยวหาเชือกก่อน
หาเชือกผูกอันนี้นะครับไปไปไป ตรงไหนดีพี่ นี่ฮะ
ทำเหมือนเดิมที่หายไป
อันนี้รัดแน่นมากนะแล้วเดี๋ยวคุณไปผูกกับอะไรครับ
โขดหินไหมแล้วก็โยนโยนมันไปลง
นี่ครับเราลากลงมาแล้วนะครับ
เอาเชือกผูกหินเลยไหมแล้วก็
ได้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 อันนี้ถือว่าคุณละเอียดนะเพราะว่าคุณนายพรานเก่าผมเชื่อใจคุณเลยอ๋อเมื่อก่อนพ่อคุณเป็นชาวประมง
พ่อผมเป็นชาวประมง
แล้วบ้านคุณนับถือพระอะไรนะ
พระสาวน้ำจังไง
แล้วห้อยลงไปจะจับฉลาม
ใช่ครับ
พระฉลามน้ำจังเนี่ยบอกว่าจ้องตาประมาณสามวิจะไปเลยแล้ววันนั้นพ่อคุณจ้องตาสามวิไปเลยไหม
ก็ไปเลยฉลามแดกไปเลย
ปลาไปเลย <laughs> โอเคหนึ่งสองสาม โอเค
เออ
กูบอกเลยถ้าสึนามิไม่เข้าไม่มีหายคุณผู้ชมครับผมตอนนี้เอาไก่ไปวางแล้วขอเวลาสามชั่วโมงเดี๋ยวผมตั้งน้ำรอตั้งอะไรรอเลยถ้างั้นตีเป็นไอเฮียนี่ทำทำไมเวอร์ชั่นใหม่นะครับไอของไร้สาระแบบนี้ไม่มีใครทำหรอกไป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  วินยาเคนยา ไอ้เหี้ยแรงคิงอะนะเดี๋ยวหาทางลงอ่ะ ไอ้เหี้ยเขาก็รัดไม่เผื่อตอนถอดเลยอะเหมือนมึงเล่นเงื่อนพิรอดอะตอนเด็กๆแม่งเรียนเงื่อนเดียวโตขึ้นมาแม่งเงื่อนเดียวเลย <laughs> ผมบอกเลยว่าแม่งค่อนข้างจะสกปรกอาจจะต้องล้างหน่อยไปไปไปเดี๋ยวขึ้นฝั่งเลยตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับเลอะมากเลยนะครับ เฮ้ย เท่าที่ผมดมตอนนี้นะครับแช่ไว้สามชั่วโมงนะครับมีกลิ่นน้ำทะเลเล็กๆละแต่ไม่ต้องห่วงครับเราเอาไปต้มกระทอดดิกูคงไม่กินสดๆหรอกกูไม่ใช่ซีอุยไอ้เหี้ยเดือดร้อนแล้วครับลงเลยนะครับ ลงเลยครับผม ทิ้งไว้ประมาณสักสิบห้าแล้วกันสวยๆแต่ว่าเราจะไม่ได้ต้มแค่อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะทอดด้วยเพื่อดูว่า texture ของมันนั้นจะทำให้เรา creamy ได้หรือเปล่าแล้วก็แบบว่าเหมือนให้เรานะ smart heart อะไรอย่างเงี้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เพียวๆครับต้มกับน้ำเปล่าๆเลยนะครับแล้วเมื่อกี้เราได้ซื้อไก่ย่างห้าดาวน้ำจิ้มไม่ต้องห่วงครับอร่อยแน่นอนเราเลือกไก่ที่เป็นแบบไก่เลี้ยงเพราะว่าหนังกับเนื้อเนี่ยเขาจะไม่เหนียวสิบห้าทีจะรู้รสเลยเป็นไงเป็นไงล้างไก่ชิ้นที่สองนะครับผมตอนนี้ผมสังเกตได้อย่างหนึ่งครับคุณผู้ชมครับคือพอเราล้างไก่มาเนี่ยซึ่งเราเช็คแล้วนะครับตอนแรกไม่มีรอยพวกนี้นะครับนั่นแสดงว่าเกิดปฏิกิริยาจากน้ำทะเลมันกัดหนังไก่แบบเปื่อยไปเลยอ่ะไก่นุ่มเลยแล้วดูเดี๋ยวพวกแบบเศษขี้ตะไคร่อะไรมันเข้าไปติดต้องเอาออกหน่อยนะเดี๋ยวมันจะแบบอันตรายต่อท้องไส้เราได้แค่นี้ก็อันตรายพอแล้วเดี๋ยวคนดูก็เป็นห่วงเราอีกนั่นหลงตัวเองหลงตัวเองทำกันตัวไอ้น่ะเดี๋ยวเราจะเอาไก่ชิ้นนี้ไปทอด โอ้โหนึกว่ากินไก่โอ้กินกูเนี่ยเฮียเมื่อเช้าไม่ได้อาบน้ำตื่นเช้าไงมาครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราต้องคอยตักไข่ไก่ออกนะครับเนี่ยมันคือน้ำทะเลกัดเลยดูเดี๋ยวคุณผู้ชมดูเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเห็นเห็นไหมหนังเป็นเหมือนกัน โหแต่แต่นุ่มว่ะเฮ้ยโหหนังคือแบบจิ้มนิดเดียวขาดเลยเห็นป่ะทิ้งไว้ก่อนขอสักสิบนาทีอันนี้สุกละคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับ part ของไก่ต้มนะครับได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วดูน้ำครับเหมือนน้ำข้าวมันไก่อะคุณผู้ชมเหมือนไหม เอาอีกไหมเข็ดหรือยัง <laughs> วางได้เลยป่ะ ตอนนี้ครับเราเสร็จแล้วนะครับสำหรับไก่ทะเลหนังนี่คือแบบนิดเดียวเห็นป่ะแยกเลยเห็นป่ะผมขอลองดีกว่าดมน้ำก่อนนะ น้ำเหมือนข้าวมันไก่เปี้ย อร่อยมากอร่อยเฮี้ยๆผมบอกให้อันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะถือไก่ไว้ก่อนนะแล้วก็เอาเตาไปตั้งครับ เอาน้ำมันลงเลย ทอดไก่น้ำมันต้องเยอะนิดนึงฮะประมาณนี้คือผมจะควบคุมอุณหภูมิของเตาทั้งหมดเอาไว้ที่ร้อยองศาเซลเซียสนะฮะร้อยองศาเซลเซียสคืออุณหภูมิของการต้มสุกที่ดีเป็นยังไง การทำกับข้าวอยู่ที่ไฟฮะผมบอกเลยเดี๋ยวการทอดไก่ต้องคุมไฟอีกเดี๋ยวเบาไฟยังไงคุณ <laughs> แหมเอาสักเก่งเลยเบาไฟไงพี่
เอาเอาไว้นั่นจิ้มหน่อยไหมส้อมจิ้มหน่อยไหม
ซ่อมจิ้มไม่ได้ผมแบกิวผมใช้เล็บฉีกอย่างเดียว
ครับผม
เพราะว่าเล็บผมไม่ได้ตัดผมมีนัยยะ งอกมาแล้วเราตัดไป
ไม่เราสกปรกเออแค่นั้นเอง
งอก <laughs> แล้วลงงี้เลยลงไปเลย นี่ ผมบอกเลยว่าทิ้งมันไว้สักแป๊บหนึ่ง อุ้ยโอ้โหดีดีโอ้โหเชฟอะไรโกนน้ำมันมา <laughs> เดี๋ยวเรามาชิมอันนี้ดีกว่าก่อนกินขออย่างหนึ่งได้ป่ะขอพลิกดูก่อนว่ามันมีขี้ตะไคร่เปล่า <laughs> อันนี้คือไก่ที่เราลงไปแช่ในน้ำทะเลสามชั่วโมงนะฮะ กลิ่นหอมครับอ้าว อร่อยเฮี้ยๆกลัวทำไมหมาข้าไปแดกอย่างนี้นี่เองเรากินคู่กับน้ำเขาหน่อยไหม
ของเจงของเจง
นี่ฮะของจริง แล้วผมบอกเลยว่าเวลากินคู่กับหนังแม่งอร่อยเหี้ยๆพี่ต้มจืดเลยเดี๋ยวเรามาดูนี่หน่อย ยัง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 คุณผู้ชมครับเดี๋ยวขอเวลาอีกสิบห้านาทีเดี๋ยวเรามาประมวลผลรวมกันกินพร้อมกันระหว่างไก่ทอดกับไก่ต้มกับไก่ที่หายไปอย่างลึกลับกับท้องทะเลนะครับวันนี้กลับมาแล้วฮะ Navigator ฮะ
ครับผม
และแล้วก็มาถึงเวลาที่เชฟอิฟจะเอาไก่ขึ้นแล้วนะฮะโอ้โห อ่ะดูฮะ
แหมหน้าเต้น
ไอ้เหี้ยไก่ยังสามชาเลยอะผมบอกเลยว่ากลิ่นนั้นเหมือนไก่ทอดเกลือมากๆหอมมากๆเราได้ปิดแก๊สแล้วนะครับแล้วก็เอามาสะเด็ดน้ำมันตรงนี้นะครับเวลาโดนแดดมันน่ากินมากเลยอะ พร้อมกันไหมครับคุณผู้ชมไก่ทอดโดยแช่น้ำทะเลสามชั่วโมงอยู่ฟังเสียงนะ โอ้โห
เอา
โอ้โห นี่ครับดูหนังครับผมเมเจอร์ลงสีครับผมเมเจอร์ลงสีครับผมจองรอบสิบเอ็ดโมงเอากูเล่นให้ครบเลยเอา
เรื่องอะไร เอาอีกแล้วเหรอ
<laughs> มึงไม่ต้องถาม มา หืม หืมอร่อยมากเลย เป็นไง เป็นยังไง แล้วกินไม่หยุดอ่ะ <laughs> เป็นยังไง เฮียไก่ทอดแม่งอร่อยมากเลยเว้ยคุณผู้ชมคือเหมือนไก่ทอดเกลือแต่มันแบบพอดีแบบพอดีมากอร่อยแบบอร่อยเฮี้ยๆอย่างนี้เลยอ่ะแต่แค่วิธีการแม่งเฮี้ยไปหน่อยแค่นั้นเองผมบอกเลยว่าทุกๆการทำไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอดนะครับผมอร่อยในพริบตาครับผู้คนรสดีครับผม
ผู้คนรถดีอะ
<laughs> มันมันไม่ใช่ธรรมดานะการหมักน้ำทะเลแล้วอร่อยเนี่ยเราไม่ต้องไปใส่เกลือและน้ำมันไม่ต้องไปหมักให้มันมันปกติใช้น้ำมันงาใช่ปะล่ะอันนี้ใช้น้ำมันเครื่องเลยอ่ะ
อ่า
<laughs> เอ้า
เสียงเข้าไมค์อ่ะเสียงชัดอ่ะ
ไอ้เหี้ยลูกนี้น่าซื้อมาสักสี่ตัวนะไก่ต้มเหมือนต้มจืดอะไรนะฟักมะนาวดองใช่ไหม
อ่า
แล้วไม่ได้ความเค็มเล็กๆนะเค็มกำลังพอดี
อืม
สรุปครับไก่ที่หายไปในท้องทะเลครับผมบอกเลยว่าเฉียบมากหรือไม่ถ้าคุณผู้ชมมีอะไรที่แบบว่าอยากจะดูว่าถ้ามันหมักในน้ำทะเลแล้วเอามากินเนี่ย
เออ
จะกินได้ไหมเขียนมาแล้วกันเพราะพี่องค์เขาดูคอมเมนต์อยู่แต่ว่าดูแต่ของผู้หญิงนะแต่ว่าน้องผู้ชายผมดูหมดทุกคน
มึงเหมือนเอาตัวรอดอ่ะ
กูรอดแล้วโอเคเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าอร่อยมาก แค่นี้แหละ สวัสดีครับ